อัปเดตงานวันนี้นะครับ ระแนงครับ ระแนงครัวนะครับ นี่เป็นเคาน์เตอร์ครัว นี่ครับ ไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับ นี่ครับระแนงของ เอส ซี จี เจ็ดเซนนะครับ มันเป็นหน้าต่าง เป็นหน้าต่าง หน้าต่างสองบานนะครับ กว้างห้าเมตร ห้าเมตรคูณสามเมตรนะครับ ระแนง ที่ใช้โครงเหล็กพวกนี้อาจจะเสร็จนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ระยะห่างก็ประมาณห้าเซนนะครับห้าเซน ความสูงก็เมตรแปดสิบ เมตรแปดสิบห้าเซนนะครับ นี่ครับของ เอ ซี จี ครับ พรุ่งนี้เก็บงาน พรุ่งนี้เสร็จระแนงครับต่อด้วย สีครับต่อด้วยสีนะครับ ด้านบน อันนี้ข้าวนะครับข้าวเจ้าของบ้านนะครับ อืม ข้าวเกี่ยวมาเมื่อวานวันก่อนนะครับ ข้าวนะครับเนี่ย ยังไม่แห้งครับ ประมาณสองตันกว่าๆนี่ครับพรุ่งนี้ก็น่าจะเก็บได้แล้ว เป็นข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเพิ่งเกี่ยวมาครับ น้ำท่วม อันนี้ก็ยามประจำหมู่บ้านนะครับ นี่ เลาะกำแพงนะครับเนี่ยจอ นี่ครับ ชาโดชาโด ไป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  ไปเลย ไปไหม ไปเลยเดี๋ยวจะออกแล้ว นี่ครับ ประมาณนี้นะครับเด็กงานครับ สวัสดีครับ